สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลย เห็นมีคนถามมาหลังไมค์กันเยอะไลน์มาถามตูนนะคะว่าไปทำอะไรมาเห็นดังในรูป เพราะว่ามีช่วงที่น้ำหนักลง มันก็สู้ มันก็ฟีบหายไป นี่ไง แล้วก็เรามีตัวช่วยไง มันก็มีตัวช่วยให้เอามาเขินน่ะ อันนี้เลย มีพวกเพื่อนๆสาวๆที่เป็นพริตตี้เขาแนะนำมา ว่ากินตัวเนี้ยมันช่วยได้เยอะ มันช่วยเรื่องอะไร ดู ลองทานฮานะเกิร์ลดูก็เลยรู้ว่าแบบมันช่วยได้จริงนะ มันกินเนี่ยกินยังไม่ถึงเดือนเลย มันก็ขึ้นมา มันก็ช่วยนะ ช่วยหรือเปล่า เราว่ามันช่วยนะ คือตอนแรกอ่ะมันหายไปเป็นไซส์เลยนะ มันก็เลยแบบ ไม่ได้แล้วทำไงดีต้องมีตัวช่วยนี่เลยเขาแนะนำมาฮานะเกิร์ล กินแล้วเป็นเหมือนนาง เหมือนไหม โอ้ได้ครึ่งหนึ่งของนางก็ยังดี ลองหาทานกันได้นะคะ ตัวนี้มันเป็นอาหารเสริมปลอดภัยมีอย.รับรองเราด้วย ลองหาทานกันดูค่ะฮานะเกิร์ลถ้ามีของดีๆมาเดี๋ยวการ์ตูนจะมาแนะนำให้อีกนะคะ ไปแล้ว บ๊ายบาย